โอ้โห ไล่แมลงครับผม โอ้ ไล่แมลง อาการหงุดหงิดนะครับนี่ นี่เลยนะครับ ตอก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 นี่เลยครับผมอย่างที่เห็นนะครับนี่คือน้ำมันนะครับ สายตาดีครับผม สายตาดี กินดี ผมขยับออกมานิดเดียวมองเห็นผมเลย ดูน้ำมัน อู้เดินหาเลย น้ำมันไหลออกเยอะมากครับผม เยอะจริงๆเดี๋ยวรอตาอิ่มก่อนนะครับ อู้ดูน้ำมันนะครับนี่น้ำมันช้างนะครับผม ส่วนมากควานนะครับ จะไม่เอาน้ำมันช้างนะครับของตัวเองนะครับผม อยากรู้มากกว่านั้นก็สืบเอาเองนะครับ ว่าเหตุอันใดนะครับเขาถึงไม่เอาน้ำมันช้างตัวเองนะครับผม ผมเดินมานิดเดียวเขากลิ่นดีมากเลยนะครับผม ดูนะครับนะ มีโมโหให้ผมแน่ถ้าตาอิ่มไม่มานะครับ ตาอิ่มก็อยู่ด้านหลังนี่แหละครับผม อ๋อสวัสดีครับตาอิ่ม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับ ทำอะไรอยู่ โอ้ ตาอิ่มก็ทำงานอยู่นะครับ อู้ดูนะครับ น้ำมันนะครับอย่างเยอะ ไม่รู้ว่าผมซูมจะเห็นไหมนะครับ ดูนะครับเปียกแข้งเปียกขา อย่างรุนแรง เริ่มจะปวดหัวแล้วผมจี๊ดขึ้นสมองแล้วตอนนี้ นะครับโอ้นั่นไง ผมว่าแล้ว ก่อนผมไม่เป็นนะครับ ปีแรก2ปีแรกผมไม่เป็นเลยนะครับกลิ่นน้ำมันทำอะไรผมไม่ได้นะครับ มาปี3ผมเริ่มจะ สูดกลิ่นปุ๊บเข้าสู่จมูกปื๊ดจี๊ดที่สมองปื๊ดเลยครับผม อู้อย่างเยอะครับผมแล้วก็อากาศไม่ถ่ายเทด้วยนะครับดูนะครับบริเวณรอบๆนะครับ มีป่ามีอะไรเยอะแยะนะครับทำให้ อากาศไม่ถ่ายเทนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วกลิ่นน้ำมันก็ฟุ้งอยู่ตรงนี้แหละครับผม สวัสดีครับตาอิม
สวัสดีครับ
สบายดี
ไป
ทำไมน้ำมันออกเยอะจัง
ออกเยอะ
<laughs> ทำไมน้ำมันออกเยอะจังดูครับ แต่ตาอิมก็เข้าได้สบายนะครับ ให้กับมือเลย อู้เขากินดีอีหลีไหม เวลาผมมาท่านได้ออกมาตอนนี้เลยครับเห็นผมเลยไหม เออได้กินผม ปุ๊บเลยไหม ผมเดินมายังไม่ถึงนี่เลยนะครับเขาได้กลิ่นผมแล้วนะครับผมว่าผมจะมาแอบดูนะครับดูพฤติกรรมเขาสักหน่อย ดูน้ำมันไหลออกนะครับ ซ้ายขวานะครับด้านล่างอย่างเยอะกันเลยทีเดียว ตอนนี้พ่อใหญ่ก็กำลังงงกับผมอยู่ว่า ไอ้นี่มันคือใคร แต่ถ้าตาอิมไม่อยู่ก็มีโมโหใส่ผมแน่นอนนะครับ ดูถมที่นะครับให้พ่อใหญ่จน จะนี่เลยครับผมชนเพดานแล้วนะครับหรือว่าชนหลังคากันแล้วนะครับ เป็นช้างตกมันที่น้ำมันออกเยอะมากๆนะครับเชือกนี้ ไหล24 ชั่วโมงกันเลยนะครับยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ทำให้เขาขับน้ำมันออกได้ดีมากๆนะครับ อากาศเย็นนะครับก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมามุมนี้นะครับจะให้ดูนะครับว่าเปียกแข้งเปียกขา ขนาดไหนนะครับนะเห็นไหมครับ เปียกแข้งเปียกขาเลยนะครับนะ ไหลตลอดไม่มีหยุดนะครับ นี่คือน้ำมันช้างครับผม นี่คือน้ำมันช้าง ไม่ได้มานานมองดูขนายก็เริ่มยาวขึ้นนะครับเนี่ย ขนายเริ่มยาวขึ้นนะครับ แต่อิมก็น่าจะขนดินเข้าทุกวันนะครับดูแล้ว นิสัยดีเหมือนเดิม โอ้โห ไล่แมลงครับผม โอ้ ไล่แมลง อาการหงุดหงิดนะครับนี่ ถ้าผมมาคนเดียวนะครับไม่ได้แน่นอน มาคนเดียวนี้ไม่ได้ดูน้ำมันนะครับ ดูน้ำมันดูสายตาจ้องมองผม สายตาเปล่งประกายจริงๆนะครับ แต่ผมมาคนเดียวนี่ อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ดูน้ำมัน ตั้งแต่เข้ามานะครับยังไม่หยุดเลยครับนี่ ท่อประปาแตกคักๆ จะหงุดหงิดอีกไหม หงุดหงิดอีกไหม เห็นตาอิมก็สายตามองแบบ อารมณ์มารวยนะครับ ไม่ขึงขังใส่นะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นจะขึงขังเห็นไหมครับ พอตาอิมออกไปปุ๊บ สายตาก็จะขึงขังใส่ผมเลยนะ กางหูใส่ผมด้วยตลอด นี่แหละครับผม พ่อใหญ่สีดอคำแสนช้างตกมัน อีกหนึ่งเชือกที่เนิ่นนานนะครับ ปีที่แล้ว8 เดือนด้วยกันนะครับเพราะว่ามีก๊อก2ด้วย ปีนี้รอลุ้นกัน จะกี่เดือนนี้ก็น่าจะ2 เดือนกว่า นะครับประมาณผมว่านะ ยังไม่ได้สอบถามตาอิมดู กี่เดือนเหรอตาอิม กี่เดือน3แล้วโอ้โห แป๊บเดียวนะครับ3 เดือนแล้วนะครับ เข้าเดือนที่3แล้วนะครับ ย้ำเสมอนะครับนี่คือช้างสีดอครับผม ไม่ใช่ช้างพังนะครับ น้ำมันไหลไม่มีหยุด เปียกแข้งเปียกขานะครับสองข้างกันเลยนะครับผม เหมือนกับพ่อใหญ่พายแก้วตอนนั้นเหมือนกันนะครับตกมันนะครับเปียกแข้งเปียกขา น้ำมันไหลอย่างเยอะจริงๆนะครับ ตาอ้วน เริ่มได้กินอีกแล้วเริ่มได้กินน้ำมันอีกแล้วเริ่มจะปวดหัวจี๊ดๆแล้วผม ดูกับสายตาเขามองผมนะครับ มองแบบว่า คุณคือใครนะครับผม <laughs> มองนะครับคุณคือใครแต่ถ้าจะอิ่มเดินเข้าไปใกล้ก็จะสายตาเขาก็จะ เล็กลงนะครับผม ผมก็เริ่มจี๊ดขึ้นสมองจริงๆนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ มีอาการหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับเนี่ย ฟังเสียงนะครับ กำลังนึกในใจเจ้าของไปไหนเนาะนะครับ กำลังนึกในใจแต่อิ่มไปไหนเนาะนะครับ เห็นไหมครับเริ่มจะวนหาตาอิ่มแล้วครับนานไง ว่าตาอิ่มเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ทำไมน้ำมันเยอะอย่างนี้ ไม่แปลกใจเลยที่หุ่นขนาดนี้นะครับ น้ำมันจะไม่เยอะได้ไง ด้านนี้ก็ไหลนะครับแต่ไม่ค่อยไหลแรงนะครับ แต่ปีที่แล้วด้านนี้เขาจะนอนแล้วทำให้ ฝีกดทับนะครับผมตาอิ่มก็จะคอยล้างแผลให้ เห็นไหมครับตาอิ่มไปหาอาหารด้านนู้นก็จะหัน ไปหาตาอิ่มเลยนะครับ นี่แหละครับช้างสีดอ ตกมันนะครับตอนนี้ตกมันอยู่3 เดือนเข้าไปแล้ว รอติดตามรับชมดูนะครับ ฤดูกาลนี้ จะใช้เวลา เนิ่นนานขนาดไหน คิดว่าจากเดือนตาอิมปีนี้ 6 เดือนก๊อก2อีก2เดือนเป็น8เดือนอีก นะครับเห็นตาอิ่มก็ ลูกอ้อนเข้ามาเลยครับ จะมีลูกอ้อนเลยครับ บางเชือกก็นิสัยดีบางเชือกก็ อย่างที่เห็นอย่างที่รู้กันนะครับผม น้ำมันออกหลายแห่ง ถ้าเป็นผมมาคนเดียวอยู่บ่ได้แน่นอนก็จุยกระจายแน่นอนหมองนี้
ไป
กระจุยกระจายแน่นอน เพราะว่า เนิ่นนานนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามา เขาก็น่าจะจำผมไม่ค่อยได้ยิ่งตกมันด้วยนะครับ น้ำมันอย่างที่รู้ๆกันนะครับไหลออกตลอดนะครับ24ชั่วโมงกันเลยนะครับ
อ้าว
อาการลูกอ้อนนะครับนี่
ไม่กินแล้วอย่างนี้เหยียบ
ดูว่า
เพราะว่าน้ำมันมันจะไม่กินน้ำมันเยอะ
ใช่ดูครับ
มันไหลจาก
เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับว่าเส้นสายของน้ำมันเป็นยังไงนะครับ ว่าน้ำมันเขาออกมายังไงนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เลยนะครับ ตอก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 นี่เลยครับผมอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือน้ำมันนะครับแล้วก็ พ่อควานจะไม่เอานะครับผม ส่วนมากเลยนะครับพ่อควานจะไม่เอาน้ำมันนะครับ ของตัวเองนะครับผม อย่างที่บอกแล้วครับไปสืบกันเอาเองนะครับ <laughs> ว่าทำไมและเหตุใดนะครับ ว้าว ไหลไม่มีหยุดนะครับผม
เยอะแยะหมดทุกวัน
สำหรับ พ่อใหญ่สีดอคำแสน
ตอนเย็นกับตอนเช้า
ตอนเย็นกับตอนเช้า
เช้าก็เยอะ
จะ
เช้าก็เยอะเย็นก็เยอะ
ส่วนมาก
แต่กลางส่วนมากกลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่
ตอนกลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่อิมบอก
อากาศเย็นๆจะออก
โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อให้ เรานะครับมีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมพ่อใหญ่สีดอคำแสนกันนะครับ3เดือนผ่านไปรอลุ้นนะครับฤดูกาลนี้จะกี่เดือนนะครับผมจำผมไม่ได้แล้วนะครับ ลำลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ นี่บ๊ายบายด้วย